ผลลัพธ์ของการใช้ผลิตภัณฑ์ของดรอปริช สวัสดีครับ ท่านสมาชิก เพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ นะฮะก็อยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ คุณภาพที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพครับและ ดูแลความงามของ ท่านสุภาพสตรี นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดรอปริช นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ผมคิดว่า มีประโยชน์ ต่อสุขภาพร่างกายเรา เพราะว่า อายุเราป่านนี้นะครับ อย่างผม หกสิบ อัพ ครับ ก็ มีปัญหาเรื่องสุขภาพ หลายๆอย่าง ครับ ที่เห็นชัดๆเลยก็คือ หนึ่ง ครับ เรื่องสายตา เรื่องดวงตา ครับ มีเหตุ อยู่ดีๆนะครับ ก็ทำให้น้ำตาเรา ไหล พร่าออกมานะครับ จากหัวตาแล้วก็หางตา ครับ ซึ่ง เราจะต้องแก้ไขโดยวิธีขยี้หัวตาและหางตา เพื่อให้น้ำตาที่ไหลออกมานั้นนะครับ แห้งเหือดหายไปแล้วเราจะได้มองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่เราทำบ่อยๆก็คงจะไม่เป็นผลดีนะครับ จะทำให้ ดวงตาเราอักเสบ โดยเฉพาะหัวตาและหางตาที่เราขยี้บ่อยๆนั้นนะครับ ก็จะอักเสบ ระคายเคือง แดงนะครับ แล้วก็ ตาจะ พร่ามัว บ่อยๆ ผมจึงได้สั่ง ครับ ผลิตภัณฑ์ดรอปริช เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อ ดูแลดวงตาครับมาลองใช้ดู นั่นก็คือ วีต้าดีพลัส นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้บอก กล่าวประชาสัมพันธ์ให้ เพื่อนๆ สมาชิก แล้วก็ท่านผู้ชมได้ทราบกันว่า ผมเจอของดี จึงนำมาบอกต่อนั้นก็คือ มีเพื่อนแนะนำให้รู้จัก ผลิตภัณฑ์ดรอปริช ครับ ผมก็ลอง ศึกษาอยู่นานนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ของดรอปริชมาใช้ดู ก็เลยตัดสินใจ ครับว่า ลองสั่งมากินสิ ลองสั่งมาใช้สินะครับ เพราะว่าสุขภาพเราตัวเราเองก็รู้ดีอยู่นะครับ ว่ามีปัญหาเรื่องอะไรครับ เบื้องต้นผมก็เลยสั่งยาสีฟัน ครับ Confident นะครับ ตัวนี้นะครับ Confident เป็นยาสีฟันที่ รักษาสุขภาพ ในช่องปาก โดยเฉพาะเรื่องเหงือก ครับ แล้วก็เรื่อง ความสะอาดของฟัน ตามไรฟันตามซอกฟันนะครับ เพราะผมเป็นคนชอบดื่มกาแฟ ครับ ก็มี คราบ หินปูนหรือคราบกาแฟเกาะติด ฟัน ครับ ดูแล้ว ไม่ค่อยสบายใจ คือฟันเราไม่สวยนั่นเองนะครับ ก็เลยลองสั่งตัวนี้มาใช้ดูครับ ผลก็ปรากฏว่า ใช้ดีครับ สดชื่น ครับ สดชื่นทั้งวันเลย ช่องปากเราสะอาดครับ หอม สดชื่นทั้งวัน นะครับ แล้วก็ คราบกาแฟนะครับ ที่ที่เกาะติดตามซอกฟัน ก็หายไปนะครับ จางไปนะครับ เนี่ยนะครับ เมื่อก่อน ซอกฟันนะครับ ตรงฟันหน้าข้างล่างเนี่ยนะครับ จะมีคราบกาแฟดำๆ ก็เป็นที่ ไม่ค่อยจะชอบใจเท่าไหร่นักนะครับ ก็เลยสั่งยาสีฟันตัวนี้ลงมาใช้ดู ใช้แล้วนะครับ คราบกาแฟที่ว่า จางหายไปอย่างเห็นได้ชัด ครับ นี่ตัวแรกนะครับ ตัวที่สอง ครับ กาแฟโฮอินวัน กาแฟสำหรับท่านชาย ครับ อันนี้ผมก็ได้ ทดลองนะฮะทดลองใช้แล้ว หมดไปแล้วนะครับกล่องนี้หมดไปแล้ว จาก วันที่สั่ง มาก็ ถึงวันนี้ฮะประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ หมดไปแล้ว ครับ ก็ได้ผลสำหรับท่านชาย ครับ อันนี้การันตีครับ และอีกตัวหนึ่งเป็นแชมพูสระผม Black Marble นะครับ เป็นแชมพูที่ผมถูกใจมากที่สุด ตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ จากบริษัทอื่นๆมานะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เมื่อสระแล้วเนี่ย ก็ รู้สึก หนังศีรษะเรานะครับ ตึง นะครับ รูขุมขนหรือรู รากเส้นผมครับ รัดขึ้นครับผม ไม่ร่วง แล้วผมแปลกใจนะครับว่า ใน ส่วนทั้งหมดนะฮะบนหัวเนี่ยนะครับ รู้สึกตึงหนึ่งนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราเอามือลูบ ผมดูเนี่ยนะครับ มันมีความรู้สึกว่า เราสัมผัสผมเรามันหนาขึ้น จากที่เราเคยมีผมบางๆมองเห็นหนังศีรษะ ได้แทบจะไม่เห็นเส้นผมเลย นะครับ แล้วก็ไหลผมเป็นเงาบางๆขึ้นเนี่ยนะฮะเป็นเงาบางๆขึ้นตรงนี้ อันนี้ก็คือ ไม่ใช่ เป็นเรื่องที่อุปโลกนะครับ ผมใช้แล้วเห็นผลอย่างนี้รู้สึกอย่างนี้ นะครับจึงมาบอกต่อ แล้วก็ แต่ละอย่างนะครับที่ผม สั่งมาใช้ เนี่ยนะครับจะมี ชุด ทดลองให้ท่าน สมาชิกหรือเพื่อนๆ หรือท่านผู้ชมได้ทดลองใช้ นะครับถ้าสนใจนะครับ ก็ให้ชื่อ ที่อยู่แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ ที่ใต้คลิปนะครับหรือในในช่องคอมเมนต์นะครับ หรือจะ ทักมาทางไลน์ก็ได้นะครับ ผมมีไลน์ แอดอยู่คือแอด เกษตร เจ เอ็ม ห้า ครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เก้า ห้า แปด ศูนย์ ครับลองทักมานะครับเพิ่มผมเป็นเพื่อนครับ แล้วก็ลองทักมาคุยดู ครับ สำหรับ ชุดทดลองนะครับ ก็ขอบอกก่อนนะครับว่าผมเพิ่งจะ ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทดรอปริชอยู่นะครับ ก็อาจจะมีสิทธิ์น้อยหน่อยผมจะให้ ท่านที่สนใจเพื่อนๆหรือสมาชิก หรือท่านผู้ชมนะครับอยากจะทดลองใช้เหมือนผมท่านทดลองใช้ฟรีนะครับผมมีอยู่อย่างละ ห้าชุด นะครับ ไม่ว่าจะเป็น วีต้าดีนะครับอันนี้บำรุงสุขภาพ ดวงตานะครับ ยาสีฟัน คอนฟิเดนซ์ นะครับ นี้นะครับ มีชุดทดลองนะครับแล้วก็ แชมพูสระผม Black Marble มีชุดมีชุดทดลองให้ใช้มีอย่างละห้าชุด นะครับเอาไปสามอย่างก่อนนะครับยาสีฟัน หนึ่งยาสีฟัน Confidence นะครับสอง วีต้าดี ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เพื่อสุขภาพของดวงตาครับ สาม แชมพูสระผม Black Marble ครับ หรือ เพื่อนๆ สมาชิกหรือท่านผู้ชมนะครับได้ดูคลิป ที่ผ่านมาแล้วว่าผมได้แนะนำผลิตภัณฑ์ของดรอปริชให้ท่าน ได้ทราบกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ท่านอยากจะทดลองใช้ชุดไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์มานะครับหรือทักมาทาง ไลน์ ไอ ดี ผมก็ได้นะครับก็อยากจะให้ เพื่อนๆสมาชิก หรือท่านผู้ชมนะครับ ได้มีโอกาส ดูแลตัวเองบ้างนะครับทำงานมานานแล้ว นะครับ ทำประกอบอาชีพ เลี้ยงครอบครัวมานานแล้วนะครับเราหันมาดูแล ตัวเองบ้าง ผมว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีแล้ว ผลิตภัณฑ์ ดีๆที่มี คุณภาพจริงๆนะมีหนังสือรับรองจากทางราชการออกให้นะครับไม่ใช่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ กล่าวอ้างลอยๆหลอกลวงนะครับอันนี้ มีหนังสือรับรองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ ท่าน สมาชิก หรือเพื่อนๆได้ดูนะครับ อย่าลืมนะครับชุดทดลองนะฮะมีอย่างละห้าชุด ถ้าท่านสนใจนะครับอยากจะได้ชุดทดลองชุดไหน คอมเมนต์มาครับหรือ ทักที่ไลน์มา คอมเมนต์ก็คือนะฮะขอชื่อจริง นะฮะชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ นะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับแล้วผมจะส่งให้ท่านได้ทดลองใช้ฟรีๆ ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพที่ดีมีความสุข สดชื่น ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่ผม ได้นำมาบอกต่อกับเพื่อนสมาชิก ให้ได้ทดลองใช้ครับสุดท้ายก็ขอให้ท่าน โชคดีทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงตลอดปี และตลอดไป ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ